เดี๋ยวเอา เสาเข็ม ไปกับพี่เล็กก่อน ไปไหน ทอดอะไรนี่ โอ้ รถแรง เครื่องแน่นแล้วก็เหยียบบึ้ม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  อ้าว เห็นเห็นแล้ว โอ้กันไปเก็บสะเดาตรงไหนเนี่ย <laughs> อ้าว ไปฝั่งโน้น
ก็ว่า
<laughs> ไปหยอกเขา <laughs> ถนนใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ไปหาใส่หนูดีกว่า ไปฝั่งนี้เลย เดินไปนี่
ไปใส่
ใส่หนู
เสือ
บัวผมมีบ่วงเลยเด้
เวลาเข้ามาหา
ไม่รู้ของใครนะอยู่ข้างกำแพงอ่ะ ข้างกำแพงฝั่งหนูผมล้วงไปเอามาเลย เขาซุกไว้อ่ะ
มันหนองท่าผาพ่อ พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว หุงข้าวเลยไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
เออ
สั่งเกาเหลาก็ได้
เนาะ โอ้ วันนี้ว่างงานครับ
อันนี้อีกแล้ว ปั๊มตรงทางเขาเหรอ
<laughs> ช่างลืม นี่บ้านโคกเพชรนะครับ ไปทางว่าอ้าว ตา ใจเย็น ตาใจเย็น
จอดผลเลย
ตาใจเย็น
เราไปเห็นเขาเลย เฮ้ยแล้วเงียบสุดคนเงียบ
<laughs> แกล้งตาเนี่ย
สั่น สั่น
โอ้สัน
สั่น 72นี่ 73
73 76
73
ไม่มี72ไหน93อ่ะพี่
นี่ดิ ทำไม
เอาดิล่ะ
ก็ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เอาอีก
อยู่
<laughs>
ได้72นี่ เออ72หมดเลย73
นี่73 773แต่เลขมันเคลื่อน
นะ
โอ้ย
เราไป เดี๋ยวลงมาได้หรอกเราสบาย เราสั่น
ตาสะบัดอยู่ <laughs> ตาเอ้ย กำลังสลัดอยู่เลย โอ้แถวนี้เขาก็ใส่หนูเหมือนกันนะ
นี่มาใส่ทั้งข้างข้างข้าง
เขาปักไว้นี่เห็น
เรียนขามฟังเบิ้ลแล้วก็ว่า
เขาแลนยิงอ่ะพี่เขาใส่อันนั้นยิงอ่ะ ใส่เหยื่อ
ต้นนี้ขึ้นมามันฟาด
โอ้ เร็วแต่ว่า
เอาเขียวดิ เอาเรียนเอา
<laughs> ทำเที่ยว ตามกันมาติดๆเลย เจ้านมโต อันนี้ไปทิ้งไหน
ตัวแล้วโอ้ยอม
ไม่มีใครเอาละ
บอก นี่สานี่เนาะหนาเอาลง กบไปซะ
เอาไปบ้านผมก็ได้นะ น้ำมัน 2,000
ไปเที่ยวนั้นหาต้น
<laughs>
มันต้องเปิดถ่ายไว้เลย
จะไปหาน้องแล้วนั่นนี่ผมอ่ะ
หาหนองใส่เด็ก
ให้มันทำไอ้นั่น YouTube ให้
วิสัยเด็ก
บ้านครับ
เอารถจะไปบ่
รถพี่แล้วไป
เมื่อไหร่ เมื่อแรงบ่
ไป2 คันเลย ผมไปนอนนู่นเลย
จะมีแผนเนาะ
ไปบ้านก่อน
ไปเมื่อไหร่เด็ก
วันที่12 13
12วันอาทิตย์ 12จะว่าจะเรียนบ่
ไปให้มันเสร็จไป เกียร
เอาวันที่12เนาะ
ครับ
ไปส่วนแต่เจือไปนอนพุ่นเลย
นอนไหน
นอนหน้ารถนี่นะ
โอ้
ไปนั่งเล่นบ้านเจ้า
ไม่ได้อยู่ติดบ้านผม
กันนั่นแหละเอาเราไปนำ
ไม่เชื่อแกจะไปวันไหนวันที่12เลยไม่ใช่นี่
เราเอารถไปจอดไว้พุ่นนี่
อ๋อ
บ้านนั่นนี่ เพราะว่าบ่ไกลจากบ้านเราไปน่ะ
บ่ไกล
แม่นบ่เจ้าติดกันบ่กับปราสาท
ติดกัน
พากันเรียนเราเที่ยวอีเว้ย
เห็นรถดินเขาทำเที่ยวเลยทำตาม โอ้ ฝนตกตัวนี้ น้ำท่วมเลย
เขาล้างบ้านไปเลย
โอ้ล้างอะไรเนี่ย
ท่อแตกโอ้ย
ท่อแตก เดินขุดสระไอ้นั่นนะนี่ สระ อะไรนะชน สระหลวงอะสระอะไรนะที่เกี่ยวให้มา
200
<laughs> โอ้อ้วนตึบเลย ไอ้ลบแน่ เสียศูนย์ว่านั่นเดินจริงกันนะ
มันใหญ่
<laughs>
ว่ามันใหญ่กันยังไง
เอ้ย เจอเจ้าถิ่นครับ ดูเจ้าถิ่นเดิน <laughs> โอ้ วิ่งออกข้างนอกวันเดียวเจอเจ้าถิ่นเดินนักเลงจะแล้ว นี่ต้องตีแบบนี้ พี่โน่ กินได้ เนี่ยคลองเงี้ยแกไม่มาตีอะ เนี่ยคลองแบบเนี้ย โอ้น่าตีนะคลองฝั่งนี้ใสดี ยังไม่ถึงนะครับอีก800 เมตร เนี่ยถึงแล้ว เอ๊ะสระนี้ยังไม่ได้เทเลย
เยอะน้ำเต็มเลย
โอ้โห บานฤทัย เทแถวนี้นะครับ
สันลงสายให้เราเลยวะ
โอ้ ไอ้ยา ได้เยอะอยู่นะเนาะ
ห่วย หนูตีเลย เอาเบอร์ <laughs> ไอ้หลามนี่ตีแล้ว
<laughs> เดียวเลยไอ้นั่นน่ะหัวดอบมันน่ะ มันแตกง่ายนะหัวดอบ เทแถวนี้ โอ้ เทอย่างนี้เลยนะ ถึงที่หมายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ